10 ข้อสุดปังสำหรับผู้ที่มีบัตรชีววัฒนะจูเนียร์ในครอบครอง 1. ใช้สิทธิ์ส่วนลดได้ทันทีสำหรับส่วนลดค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอก 2. ส่วนลดคูปองค่าห้องพักคืนละ 2,500 บาท 2 คืน 3. ส่วนลดค่าห้องพัก 40% 4. ส่วนลดค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยใน 12% 5. ส่วนลดค่าทันตกรรม 5-10% 6. บริการตรวจสุขภาพฟันโดยทันตแพทย์ 400 บาท 3 ครั้ง 7. บริการขัดฟันเคลือบฟลูออไรด์ 800-1,000 บาท 2 ครั้ง 8. ส่วนลดค่าวัคซีน 12%ตลอดอายุบัตร 3 ปี 9. ส่วนลด 30%สำหรับเรียกรถพยาบาลฉุกเฉิน 10. ส่วนลดพบแพทย์ผู้ป่วยนอก 200 บาท 5 ครั้ง สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจบัตรชีววัฒนะจูเนียร์สามารถติดต่อได้ที่โทร 038 921 887 หรือเคาน์เตอร์บัตรชีวะชั้น 1 โรงพยาบาลกรุงเทพระยองค่ะ